สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มมาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นพระปิดตาจัมโบ้ รุ่นอำนวยโชค ออกเมื่อปีพ.ศ. 2534 ด้านหลังฝังตะกรุดค่ะ หลวงพ่อคูณปริสุทโธวัดบ้านไร่ สำหรับองค์พระในคลิปนี้นะคะ เขาได้ใส่กรอบสแตนเลสมาให้นะคะ เดี๋ยวอิ่มจะแกะให้ดูค่ะ จากที่อิ่มส่องพระให้ดูนะคะ จะเห็นว่าองค์พระนะคะ องค์นี้ก็จะมีความสมบูรณ์นะคะ สวยสมบูรณ์ ไม่มีรอยบิ่น ไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยลานนะคะ ด้านหลังก็จะฝังตะกรุดนะคะ ออกเมื่อปีพ.ศ. 2534 รุ่นอำนวยโชค หลวงพ่อคูณ ปริสุทโธ วัดบ้านไร่ค่ะ เทียบขนาดกับเหรียญ10 บาทจะเห็นว่าองค์พระมีความสูงกว่าเหรียญ10 บาทไปนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าเป็น จัมโบ้นะคะ เป็นพระปิดตาจัมโบ้นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชาราคาอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิป ใต้คลิปจะมีคำว่าคำอธิบายให้คลิกดูตรงนั้นนะคะ แจ้งราคา ID Line และเบอร์โทรศัพท์ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ